สวัสดีครับ KAMPANAT TON นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Central Westgate
Feels like love. Cupid made a shot.
รีวิวบ้างคลิปนี้เราก็จะไปรีวิวร้าน 2 ร้านนะครับ ร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับผม แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มแบรนด์ของคนไทยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไว้คอยรับชมคลิปต่างๆกันครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยครับ สำหรับร้านแรกนะครับที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นั่นก็คือร้านซูชิโร่นะครับซูชิโร่อยู่นี่ ข้างหลังนี้เลยก็คือ เข้ามาตรงประตูทางด้านหน้าชั้น นี้อยู่ชั้น2นะครับชั้นที่เชื่อมกับ MRT ก็เข้ามาตรงนี้ก็จะด้านหน้านี้ก็จะเจอร้านซูชิโร่ตรงนี้เลยนะครับหาง่ายๆครับ สำหรับร้านซูชิโร่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนี่ก็เพิ่งเปิดเมื่อเดือนธันวาคมปี 2564 นะครับหรือว่าปี 2021 นี้เองเพิ่งเปิดมาใหม่ๆเลยนะครับก็ใครอยู่ทางโซนนี้ Bangyai ก็มาทานกันที่นี่ได้นะครับไม่ต้องเข้าไปไกลๆในเมืองถึงในกรุงเทพอย่างที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรแบบนี้ที่นี่เราก็มาทานได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี เมนูทางด้านหน้าร้านให้ดูด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ ให้เราสั่งได้นะครับ ก็คือเมนูก็จะมีราคาต่างๆกันออกไปนะครับเริ่มตั้งแต่ 40 บาท แบบนี้ 60 บาท 80 บาท 120 บาทแบบนี้ ก็ได้เป็นจานเวียนแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับเข้ามาแล้วนะครับ โต๊ะนี้ ขอบคุณครับ
เมื่อหยิบออกมาแล้วไม่สามารถนำกลับเข้าที่เดิมได้นะคะสายพานด้านบนลูกค้ากดสั่งจากแท็บเล็ตได้เลยค่ะ
ครับ อันนี้ครับ
สั่ง 1ครั้งสูงสุด4จานนะคะ
ครับ
ค่ะเครื่องดื่ม refill ลูกค้ากดสั่งที่แท็บเล็ตได้เลยค่ะ จะมีน้องพนักงานนำแก้วมาให้ที่โต๊ะนะคะแล้วลูกค้านำไปกดที่
อ๋อ
drink bar ด้านนู้นได้เลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นก๊อกน้ำร้อนกับผงชาเขียวนะคะ
ครับผม
ลูกค้าบริการตัวเองได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าอยากเรียกพนักงานหรือว่าเช็คบิลกดปุ่มสีเหลืองที่หน้าจอแท็บเล็ตนะคะ
ครับผม
ค่ะทานให้อร่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ตามที่สายพานนี่ มีอันไหนที่เราสนใจอยากกินแล้วก็หยิบได้เลยนะครับ หรือว่าอันไหนที่ยังไม่มาเราก็กดสั่งตามแท็บเล็ตอันนี้ ช่วงนี้ก็มี โปรโมชั่นรายการนี้พิเศษเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิธี ใช้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรากด ชาเขียวมาชงดื่มก่อน แล้วก็ ของชาเขียว ใส่ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเข้มข้นไหม อันนี้จะเป็นขิงดองนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น โชยุ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ ซอส จิ้มที่จะ หวานๆเค็มๆหน่อยครับแบบนี้เหนียวๆข้นๆหน่อยหวานๆเค็มๆลอง หยิบอันนี้ กุ้ง ว้าวกุ้ง burn ชีส แซลมอน burn มาจัดมา นี่มากุโระ เอาด้วย เดี๋ยวเรามาลองสั่งเมนูที่ ยังไม่ผ่านสายพานมาดูนะครับมีเมนูเส้นด้วยเมนูทานเล่นเครื่องดื่มของหวานดู ลองดูนี้ก่อน มากุโระนะครับมากุโระหมักซอสโชยุ ชูโทโร่คัดพิเศษด้วยน่ากิน เอา ชูโทโร่มาหนึ่งนะครับ โอโทโร่คัดพิเศษย่างซอสโชยุด้วย แซลมอนคัดพิเศษ ปลาฮามาจิอะไรแบบนี้ นี่ครับมีเอ็นกาวะย่างด้วย ดูทางกุ้งปูหอย กุ้งย่างชีสกุ้งอะโวคาโดกุ้งแดงใหญ่ โฮตาเตะโฮตาเตะกับซอสมะเขือเทศซอสเบซิล ลองเอาอันนี้มาดู โฮตาเตะย่างกับอูนิก็มีนะครับ ปลาหมึก อุนางิก็มี อุนางิคัดพิเศษด้วยเอาอุนางิคัดพิเศษ เมนูเทมปุระ burn ไฟนะครับ ลองดู เนื้อไข่และอื่นนี่เมนูเนื้อ เดี๋ยวเรากดสั่งไปเท่านี้ดูก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยดูตามสายพานที่มาเรื่อยๆครับ กินแล้วนะ อิตาดากิมัส ของที่สายพานมาแล้ว ของที่สั่งก็จะมาบน สายพานชั้นบนนะครับ อร่อยมากเลย มาอีกแล้ว ชูโทโร่ ชูโทโร่คัดอย่างดีนะครับ อร่อยมากเลย ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นก็มีอยู่ที่ Bangyai แล้วเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ อูนางิ อร่อยมากเลย ก็ที่มีป้ายบอกนั้นก็คือจานต่อไปเนี่ยก็จะเป็น รายการเมนูตามนั้นๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้ ก็มีป้ายกุ้งย่างชีสผ่านหน้าเรามา จานต่อมาก็คือจะเป็นเมนูนั้นๆนะครับ ตามที่ป้ายบอก แล้วก็มีวาซาบิมาให้ตามในสายพานนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคืนฝานี้นะครับ แต่ไปแล้วไม่ทันเดี๋ยวรอรอบหน้า ก็คือ คืนฝาครอบได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องวางอยู่ที่โต๊ะเราเยอะๆเกินไป นี่นะครับ ฝาครอบจานแบบนี้ที่เราจานที่เราทานไปแล้วก็ มาคืนได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่า ให้คืนตรงนี้นะครับ ลืมไปว่ายังให้ดูเมนูไม่หมดนะครับ เมื่อกี้เป็นทางหมวดนิกิรินะครับ นี่ก็จะมี กุนกังโร กุนกังโรทางด้านมากุโระแซลมอนก็มีตามนี้นะครับ แล้วก็ กุ้งปูปลาหมึก ตามนี้ครับ อิคุระไข่ปลา สลัดอื่นๆ แล้วก็มี โรลซูชิโรห่อสาหร่ายต่างๆครับ แล้วก็มีเป็นเมนูหมวด เส้นซุปนะครับ ก็มีราเมงอุด้ง นี้นะครับ ใครอยากกินเส้นๆนะครับ เป็นน้ำซุปร้อนๆแบบนี้ก็มีให้สั่งได้ มีซุปก็จะมีเป็นซุปมิโซะหอยลาย หอยลายกับสาหร่าย เมนูทานเล่นนะครับ ของทอดก็มีแบบเฟรนช์ฟรายเทมปุระ แบบนี้นะครับ ไข่ตุ๋น สลัดอื่นๆ ต่อไปเมนูของหวานเครื่องดื่มนะครับ ของหวานก็ไอศครีม เค้กช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะครับ อ๋อมีฮอกไกโดมีเครปด้วย ต่อไปเครื่องดื่มนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็น refill นะครับ เราก็ไปกดที่ตู้น้ำฝั่งตรงนู้น มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีด้วยนะครับ นี่ top คือหน้าแรกนะครับ เมนูแนะนำตามช่วงเวลาอันนี้ก็จะมีเป็น นี่ซิเคอุนิ อุนิและ อิคุระ ชูโทโร่อูนินะครับ โฮตาเตะย่างกับอูนิปลาหมึกกับอูนิ ก็ประมาณนี้ครับเมนูทั้งหมดเนาะให้ดูกันครบแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปสั่งเพิ่มทานก่อนนะครับแล้วก็เมนูที่เราสั่งนะครับถ้าเราเนี่ยสั่งมา4จานแล้วนะครับแล้วถ้าเราจะสั่งเพิ่มอีกแบบนี้ จะสั่งไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า นี่นะครับ ต้องกด สั่งไปก่อนนะครับ4จานนั้น ถึงจะสั่งเพิ่มได้อีกนะครับก็ สั่งไปแม็กซิมัมก็ทีละ4จานนะครับ กดสั่งไป แล้วก็กดสั่ง4จานนั้นไปแล้วก็ถ้าจะสั่งเพิ่มก็ค่อยมากดสั่งอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เราก็รอมาเสิร์ฟบนสายพานทางด้านบนนี้นะครับนี่นะครับก็มาทำสายพานด้านบนนี้ ส่งตรงมาจากในครัวเลย มาแล้วอันนี้จะเป็นเกลือนะครับมีทั้งเกลือแล้วก็วาซาบิ หยิบเพิ่มได้นะครับ มาแล้ว กุ้งโรลอะโวคาโดเป็นมาไกลๆของเราหรือเปล่า ใช่ด้วยมาแล้วนะครับ
Straight into my heart. Now I'm falling.
สำหรับเมนูเนื้อแบบนี้นะครับอันนี้ทานไปแล้วชิ้นหนึ่งนะครับก็ ใช้ ซอสอันนี้มา ราดนะครับ เพิ่มเติมรสชาติได้ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมสั่งมาทานนะครับ ก็จะมี สี แดง6จานนะครับสีเงิน1 2 3 3จาน สีทอง3จานแล้วก็สีดำ1จานก็ทั้งหมด13จานทีนี้ก็จานละ40บาท นี่ก็60บาท80บาทแล้วก็120บาทนะครับ โอเคเวลาเราจะ ผมว่าผมก็อิ่มแล้วแหละ อยู่ท้องแล้วนะครับเราจะคิดเงินนะครับแล้วก็เรียกพนักงานมาเช็คบิลปุ่มนี้นะครับต้องการเช็คบิลใช่หรือไม่เรียกพนักงาน ใช่นะครับ เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมานับจาน ที่เราสั่งกินนะครับ แล้วก็มีบิล ใบการ์ดชำระเงินอันนี้นี่นะครับก็จะมีเครื่องมานับ จานตามนี้ครับ
แล้วส่วนรายการอาหารนะครับผมมีซูชิจานสีแดง6จานนะครับสีเทา3สีทอง3สีดำ1นะครับ
ครับ ครับ
รายการอาหารครบถ้วนนะครับ
ครับ
ค่าชำระลูกค้า 858 บาทนะครับ
ครับ
ถ้าสามารถนำไปเป็นการชำระที่ด้านหน้าแคชเชียร์ได้เลยนะครับซูชิโร่ครับขอหน้าเชิญหน่อย
ครับ ก็ไปชำระที่หน้าแคชเชียร์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีบัตรสะสมแต้มมาให้ด้วยนะครับ ทานได้ถึง 200 บาทนะครับ ก็จะได้ 1 ดวงนะครับ ต่อ 1 ท่าน ก็สะสมไป เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงอันไหนแล้วก็แลกของที่ระลึกอันนั้นได้นะครับ บรรยากาศร้านนะครับ ก็ มาตอน แรก ๆ ที่ร้านเปิดก็คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ รอคิวไม่นานครับ นี่นะครับ ทั้งหมดที่ผมกินไปมื้อนี้ 780 บาทนะครับ แล้วก็มี Service Charge อีก 10%ก็รวมยอดเป็น 858 บาทครับผม โอเค ทานข้าวอิ่มแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปหาเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆทานกันต่อครับ ร้านต่อมาร้านนี้นะครับ ร้าน brewbar นะครับ ก็เป็นร้านเครื่องดื่มนะครับ ร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ก็มาเปิดสาขาที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วด้วย เดี๋ยวเราดูเมนูคร่าวๆนะครับ ก็มี ประมาณนี้ครับผมหลายอย่างเลย แต่ละอย่างนี่น่าทานนะครับ อย่างแรกนี่ชาไทยฟิวชั่นด้วยนะครับ นี่ Floral Love on Top อะไรแบบนี้ ต่างๆ ให้ลองดูคร่าวๆนะครับ ขนมหวานก็มีนะครับ ขนมเค้กแบบนี้ soft cake นี่นะครับ เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะครับ ว่าจะสั่งอะไรดื่มดี
Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric.
ได้แล้วนะครับ ชา floral กุหลาบโอเค เดี๋ยวมาลองชิมกันครับกลีบกุหลาบนี่ทานได้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมีเป็นเขาบอกเป็นไข่มุกกุหลาบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบ ยังไม่คนดูก่อนนะครับ ลองชิมทีละชั้นดู ตรงไข่มุกเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นบุกอะเป็นแบบ เจลลี่บุกๆไม่ได้หนึบๆเหมือนแบบไข่มุกปกติทั่วไปนะครับก็เป็นแบบเหมือนเป็นไข่มุกบุกอะครับหนึบๆเด้งๆ ชาก็มีความเข้มข้นนะครับ แล้วก็สูตรของเขาปกติก็คือหวาน 50% อยู่แล้วนะครับ ก็ ชิมรสชาติดูไม่ได้หวานมากเกินไปนะครับ หอมแบบกลิ่นชาเข้มข้น เดี๋ยวลองชิมตรงที่เป็นด้านบนชมพูชมพู ตรง top ด้านบนมันเหมือนมีความเป็นแบบเหมือนเป็นครีม ไม่แน่ใจว่าใช่ครีมชีสไหมเนาะหรือครีมแบบครีมนมอะไรแบบนี้ครับ ก็มีความ เข้มข้นนัวๆเดี๋ยวลองคนๆผสมผสมให้เข้ากันดูนะครับ อร่อยเลย เข้มข้นชาไม่หวานมาก แล้วก็มีแบบกลิ่นหอมกุหลาบอ่อนๆนะครับ หอมเบาๆ ก็ได้ feel แบบชา floral ชากุหลาบนะครับ ใบกุหลาบอบแห้งก็ ไม่ได้มีรสชาติอะไรนะครับ แล้วก็ คือไม่ได้ขมไม่ได้หวานไม่ได้ มีรสชาติอะไรก็ เหมือนยังไงอะเหมือนกินใบชามั้ง ก็มีแบบ เคี้ยวๆนิดนึงเหมือนกินแบบกินผักบางอย่าง ก็โอเคครับ ไม่ได้ขมก็โอเคแล้วนะครับสำหรับแก้วนี้ก็ราคา 115 บาทครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรีวิวบ้าง EP นี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ช่องนี้ติดตามคลิปอื่นๆกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ
I said, girl, you read my mind. Oh, yeah.